หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ภาค 1 เล่มที่ 2 ตอนที่ 39 ตอนวังหลังสุดลึกล้ำ <coughs> สงซือเหยินพอเอ่ยปากซักถาม ทั้งหมดก็ทราบว่าเป็นเรื่องราวใด ที่แท้คนเหล่านี้เป็นคนใช้ชีวิตกลางคืนในมหานคร ให้การว่าเมื่อวานเห็นเกี้ยวของตระกูลฟ่านออกจากวังเจ้าจิ้งอ๋อง ก็ไม่ได้กลับบ้าน หากไปทางตะวันตกของตัวเมือง จบกระทั่งกลางคืนค่อยแบกเกี้ยวกลับบ้านด้วยท่าทีลับๆล่อๆ ฟ่านเสียนหยีตาเฝ้าดูเหตุการณ์ นึกเลื่อมใสขีดความสามารถของตระกูลกัว จึงใช้เวลาครึ่งวัน ก็เสาะหาตัวบุคคลที่เคยพบหน้าตนเองมามากมายถึงเพียงนี้ จิ้งทอก็นึกร้อนใจอยู่บ้าง ลดสุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่า อีกสักครู่ยืนกรานไม่ยอมรับ บอกว่าคนเหล่านี้ ถูกตระกูลกัวซื้อตัวมา ฟ่านเสียนทอดถอนใจกล่าวว่า กัวเป๋าคุนถูกทุบ ตีจริง หรือว่าเพียงเพื่อปรักปรำข้าพเจ้ากลับทุ่มเงินทองกระทำเรื่องราวมากมายถึงเพียงนี้ มิออกจะขัดกับเหตุผลอยู่บ้าง จิ้งทอคิดไม่ถึงว่าเต้าเสวี่ยกลับคิดอ่านแทนฝ่ายตรงข้าม ต้องตะลึงลานกับที่ ยามนั้นมุมปากซ่งซื่อเหยินปรากฏรอยยิ้มเย้ยหยันขึ้น เพ่งตาถาม ว่าเมื่อคืนคุณชายฟ่านมิใช่อยู่ในบ้านหรอกหรือเหตุใดมีผู้คนมากมายพบว่าท่านไม่ได้กลับบ้าน ขอถามคุณชายฟ่านออกตระเวนราตรีทำอะไรจึงต้องละลับละล่อถึงเพียงนี้ เหมยจือลี่ขมวดคิ้วพลางมองดูฟ่านเสียนดูว่ามันจะตอบว่าอย่างไร ภายในศาลเงียบสงัด ฟ่านเสียนทอดถอนใจ สีหน้าเพิ่มแววกระอักกระอ่วนชนิดหนึ่ง ยิ้มอย่างกระดากกล่าวเสียงแผ่วเบาว่า เมื่อคืนข้าพเจ้าค้างแรมที่เรือนมอมเมาเซียน ทั้งหมดย่อมทราบว่าเรือนมอมเมาเซียนเป็นสถานที่ใด หวนนึกถึงเส้าแหย่ท่านนี้ค้างแรมในหอนางโลม อย่างนั้นความเคลื่อนไหวลับๆล่อๆเป็นที่อธิบายได้ ฝูงชนพอฟังพลันหัวเราะคืนออกมา เหมยจือหลี่ก็นึกโล่งอก ซงซือเหยินยังซักถามไม่ลดละว่าเรือนมอมเมาเซียน ขอถามคุณชายฟ่านมีพยานยืนยันหรือไม่ ฟ่านเสียนกล่าวอย่างกระดากว่าแม่นางซือหลีหลี่สามารถเป็นพยานได้ ซงซือเหยินนิ่งเงียบงันไปเล็กน้อย พลันหัวเราะเย้ยหยันกล่าวว่า อย่างนั้นหรือ แต่ว่า วันนี้แม่นางซือหลีหลี่ออกจากมหานครเดินทางไปยังเมืองซูโจว เรื่องนี้ออกจะประจวบเหมาะไปแล้ว ไม่ทราบมีคนกลัวว่าแม่นางซือหลีหลี่จะกล่าววาจาที่ไม่สมควรกล่าวออกมาหรือไม่ ฟ่านเสียนเงยหน้าขึ้น จับจ้องมองหน้าส่งซือเหยินคล้ายล่วงรู้ว่าตระกูลกัวใช้วิธีการบีบบังคับให้แม่นางซือหลีหลี่ออกจากมหานคร ดูท่าฝ่ายตรงข้ามดำเนินการอย่างรอบคอบนัก ส่งซือเหยินคล้ายมีแผนเป็นมั่นเหมาะจึงน้อมคำนับต่อเหมยจือลี่กล่าวว่าเรื่องราวชัดแจ้งยิ่งคุณชายฟ่านตอนแรกทุบตีคน ต่อมาให้การ เท็จขอใต้เท้าควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้รอไต่สวน เจิ้งทอซึ่งเงียบงันไปชั่วขณะพลันยิ้มออกมากล่าวว่าหรือว่าเพียงเพราะเส้าแหย่ของเราออกท่องราตรีก็ถูกตั้งข้อหาอุกฉกรรจ์ถึงเพียงนี้ ส่งซือเหยินกล่าวว่าเมื่อคุณชายฟ่านออกท่องราตรีตอนแรก เซียงเซิงจะไหนว่าคุณชายฟ่านอยู่เหย้าเฝ้ากับเรือน จิ้งทอตอบด้วยสีหน้าเป็นปกติว่าเรื่องนอนกอดบุปผาค้างแรมในเรือนหลิวจะอย่างไรไม่ดีไม่งามตอนแรกจึงต้อง ส่งซือเหยินยิ้มพลางตัดบทว่านอนกอดบุปผาค้างแรมในเรือนหลิวอย่างนั้นตอนนี้บุปผาอยู่ที่ใด มันประสานมือคารวะโดยรอบกล่าวเสียงกังวานว่าเมื่อวันก่อนคุณชายกัวกับคุณชายฟ่านเกิดความขัดแย้งเมื่อคืนก็ถูกลอบทำร้ายคนร้ายยามเหิมเกริมยอมรับว่าเป็นฟ่านเสียน เมื่อคืนคุณชายฟ่านไม่ได้กลับบ้านแต่ไม่สามารถบอกสถานที่ไปได้ขอถามคนร้ายเป็นใครมองปราดเดียวก็ทราบได้ เหมยจีลี่หันไปถามว่าฟ่านเสียนท่านใช่มีพยานบุคคลยืนยัน ว่าเมื่อคืนท่านอยู่ที่ใดหรือไม่ ฟ่านเสียนขบคิดแล้วยิ้มออกมากล่าวว่าความจริงแล้วเมื่อคืนข้าพเจ้าไปท่องราตรีกับซื่อจือของจิ้งอ๋องมิทราบถือเป็นพยานบุคคลได้หรือไม่ ซื่อจือของจิ้งอ๋อง เมื่อลากตัวซื่อจือของจิ้งอ๋องเข้ามาคดีนี้ยัง ไต่สวนอันใดอีกเหมยจีลี่หน้าดำคร่ำเครียดเรียกตัวทั้งสองฝ่ายมาที่เบื้องหน้ากล่าวเบาๆอยู่หลายคำจากนั้นประกาศยุติการพิจารณาคดีให้ฟ่านเสียนอยู่ในมหานครรอการไต่สวนระหว่างนี้ห้ามมิให้ออกนอกเมือง ตระกูลกัวย่อมไม่ยอมเลิกราจนใจที่พยานบุคคลฝ่ายตรงข้ามมีน้ำหนักมาก ยามกระทันหันไม่อาจทำอย่างไรได้ได้แต่กลับตระกูลกัวไปหารือใหม่ฝูงชนเห็นว่าการพิจารณาคดียุติแต่เพียงนี้ก็ส่งเสียงร้องโวยวายและแยกย้ายจากไป <coughs> ขณะที่ฟ่านเสียนกับเจิ้งโทเดินทางออกจากศาลที่เหนือความคาดหมายคือพบว่าส่งซื่อเหยินยืนรอตนเองอยู่ที่เบื้องนอก ส่งซื่อเหยินยิ้มพลางน้อมคำนับเรียกหาว่าคุณชายฟ่าน ฟ่านเสียนไม่ทราบมันมีเจตนาใดจึงน้อมคำนับตอบส่งซื่อเหยินกล่าวเสียงแผ่วเบาว่า ตระกูลกัวมีบุญคุณต่อเราวันนี้จำเป็นต้องทำเช่นนี้ถือว่าล่วงเกินแล้ว ฟ่านเสียนพลันนึกถึงเรื่องหนึ่งจึงขมวดคิ้วถามว่าแม่นางซือหลีหลี่ออกจากมหานครจริงๆหรือ ซ่งซือเหยินพอออกจากศาลก็ให้ความเคารพต่อคุณชายฟ่านอย่างสูงจึงรับคำคาหนึ่ง ฟ่านเสียนจับจ้องมองตามมันถามว่าเป็นฝีมือของท่านหรือเป็นฝีมือของตระกูลกัว ซ่งซือเหยินบังเกิดความตื่นเต้นสงสัยอยู่บ้างกล่าวว่าเราความจริงเข้าใจว่าเป็นคุณชายฟ่านใช้ให้นางออกจากมหานครหรือว่าเมื่อคืนท่านอยู่ในเรือนมอมเมาเซียนจริงๆฟ่านเสียนฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าหรือว่าท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าทุบตีกัวเป๋าคุนจริงๆ <coughs> ยามนี้คดีความยุติลงชั่วคราวทั้งสองฝ่ายยังไม่พูดความจริงทั้งหมดหลังจากกล่าวจบซ่งซื่อเหยินก็หันไปโดยสารเกี้ยวคันหนึ่งออกจากสำนักว่าการมหานครฟ่านเสียนกล่าวด้วยความประหลาดใจว่าในเมื่อล่วงเกินแล้วยังต้องแสดงมิตรไมตรีอีก เจิ้งโทยิ้มพลางกล่าวว่าซ่งซื่อเหยินเป็นคนชาญฉลาด มันลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่าเซ่าแหย่ตอนอยู่ในบ้านไม่ได้บอกว่าออกไปท่องเที่ยวราตรีกับซื่อจื่อของจิ้งอ๋องซ่งซื่อเหยินพอเดินหมากตานี้สร้างความแตกตื่นแก่เราจนแทบขวัญฝ่อตายแล้วฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าทั้งหมดล้วนทราบว่าบนศาลเพียงเป็นการแสดงสลับฉากอย่าต้องตื่นเต้นตึงเครียดไป เจิ้งทอสั่นศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่าไม่ว่าเรื่องนี้พัฒนาไปในทางใดถือว่าล่วงเกินตระกูลกัวแล้ว ถึงอย่างไรต้องล่วงเกินคนพาลล่วงเกินคนที่ล่วงเกินได้สักครา เซ่าแหย่หลังจากวันนี้ชื่อเสียงในเชิงกวี ความเจ้าสำราญคงแพร่สะพัดไปทั่วมหานครแล้ว ถึงแม้เป็นความปรารถนาแต่ไม่กล้าคาดหวังไปนับถือนับถือ วังหลวงลึกสุดจะหยั่ง ใต้แสงอาทิตย์สาดส่องกระเบื้องเคลือบสีเหลืองสะท้อนประกายสีทอง กำแพงล้อมสีแดงเข้มสร้างความกดดันแก่ผู้คนชนิดหนึ่ง ในอุทยานตำหนักหลัง สตรีชราเค้าใบหน้าเมตตากรุณนางหนึ่งหลับตาพักผ่อนรับฟังรายงานจากขุนนางหญิงที่เบื้องหน้านางมีสตรีสูงศักดิ์สองนางอยู่ปรนนิบัติบนโต๊ะหินจัดวางผลไม้ที่หายากหนึ่งในสองสตรีสูงศักดิ์มีนัยน์ตาหงส์ปากแดงชาดนางปลอกผลไม้ผลหนึ่งป้อนให้สตรีชรารับประทาน สตรีชราลืมตาขึ้นกล่าวว่าฮองเฮาไฉนเป็นท่าน พลางทอดพระเนตรผลไม้ที่ยื่นส่งมารับสั่งว่าเรื่องเหล่านี้สมควรให้เด็กทั้งหลายกระทำท่านเป็นผู้นำวังหลังเป็นมารดาของแผ่นดินไหนเลยกระทำเรื่องเช่นนี้ได้ สตรีสูงศักดิ์นั้นยิ้มอย่างอ่อนโยนกล่าวว่า ถึงอย่างไรสมควรแสดงความกตัญญูอยู่ ที่แท้สตรีสูงศักดิ์นี้เป็นฮองเฮาของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน สตรีชราที่ทรงปรนนิบัติย่อมเป็นพระมารดาของฮ่องเต้เจ้าชีวิต ก่อนหน้านี้เป็นพระชายาของเฉิงอ๋อง ยามนี้เป็นฮองไทเฮาแล้ว เพียงไม่ทราบว่าสตรีชุดวังชุดชาววังที่ด้านข้างอีกนาง หนึ่งมีศักดิ์ฐานะใด จึงสามารถนั่งเคียงคู่กับฮองเฮา ฮองไทเฮาพระชนนี รับสั่งต่อขุนนางหญิงว่าไม่ต้องท่องแล้ว พวกเจ้าล้วนถอยไป ขุนนางหญิงและนางกำนัลทั้งหมดล่าถอยออกไป คงเหลือสตรีรับใช้สูงอายุสองนาง ฮองไทเฮาหลับพระเนตรพักผ่อนชั่วขณะจึงตรัสถามว่า หลังจากได้ฟังเด็ก แซ่ฟ่านแต่งกวีเหล่านั้น พวกท่านเห็นเป็นอย่างไร ฮองเฮาแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่า เด็กน้อยยังไม่แตกฉานเชิงอักษรแต่ฟังดูยังไม่เลว ฮองไทเฮาทรงพระสรวลตรัสว่า ไหนเลยเพียงไม่เลว กวีบทแรกก็นึกอิจฉาหมู่ปลายังพอทำเนา กวีบทหลังกลับนึกโศกสันต์ต่อฤดูสารท อาศัยปัญญาชนทั่วไป ไหนเลยรจนาออกมาได้ เพียงแต่ ฮองเฮาพบว่าฮองไทเฮาไม่ตรัสสืบต่อ จึงทูลถามว่าเพียงแต่อะไร ฮองไทเฮาทอดถอนพระทัยตรัสว่า เพียงแต่ระหว่างบรรทัดเศร้าหม่นหมอง มิหนำซ้ำอายุยังเยาว์ กลับแต่งกวีราวกับเป็นคนชรา เกรงว่าคนผู้นี้เป็นคนอภัพผู้หนึ่ง สตรีสูงศักดิ์ที่นิ่งเงียบงันอยู่ด้านข้างพอฟัง พลันสะอึกสะอื้นไห้ออกมา ฮองเฮารีบปลอบโยนว่า ไทเฮาเพียงแต่รับสั่ง หากฟ่านเสียนนับเป็นคนอภัพจริง ไทเฮาเพียงหยิบยื่นบุญวาสนาแก่มันก็จะเติมเต็มให้แล้ว ฮองไทเฮาไม่โปรดคนที่ร้องห่มร้องไห้จึงตรัสอย่างไม่พอพระทัยว่า เราให้กำเนิดเด็กสามคน ฝ่าบาทไม่ต้องพูดถึง หลี่จื้อไม่รักสนุกแต่รู้จักคำว่าพอ กลับเป็นท่านร้องห่มร้องไห้มาหลายสิบปี อย่างนี้จะอย่างไร เป็นราชธิดาในสายเลือดดังนั้น ไม่สะดวกกับการรับสั่งรุนแรงไป สตรีสูงศักดิ์สะอึกสะอื้นพลางกล่าวว่า เฉินเอ๋อเป็นคนอภัพอยู่แล้ว เกอเกอ พระเชษฐาพานให้นางแต่งกับเด็กแซ่ฟ่านที่อภัพยิ่งกว่า วันหน้าจะทำอย่างไร หากว่าอาการของเฉินเอ๋อไม่กระเตื้องขึ้นจะทำอย่างไร ฮองไทเฮาอดรับสั่งไม่ได้ว่า อาการป่วยของเฉินเอ๋อเกิดจากท่านไม่ได้สะสมวาสนาให้กับนาง คราครั้งนี้ให้นางแต่งออกไป คิดอาศัยงานมงคลช่วยให้นางกลับกลายจากร้ายเป็นดี มีอันใดไม่ดี นางกำนัลที่อยู่ปรนนิบัติล่าถอยไปแต่แรก คงเหลือสตรีรับใช้ที่สูงอายุสองนาง ทั้งสองยืนห้อยมือสำรวม คล้ายไม่ได้ยินอันใดทั้งสิ้น ฮองไทเฮายิ่งตรัสยิ่งขุ่นพระทัย จนพระอุทรสะท้อนขึ้นลง ฮองเฮารีบเข้ามานวดเฟ้น ฮองไทเฮาทรงปัดพระหัตถ์ของพระนางออก ตรัสอีกว่า ท่านก็ได้ยินแล้วว่าฟ่านเสียนนั้นมีสติปัญญา ถือว่าคู่ควรกับเฉินเอ๋อ มิหนำซ้ำฝ่าบาททรงเห็นด้วยกับงานวิวาห์ครั้งนี้ ท่านมารบเร้าเรามีประโยชน์อันใด ที่แท้สตรีสูงศักดิ์นางนี้ เป็นพระธิดาเพียงหนึ่งเดียวของฮ่องเต้ผู้ล่วงลับ เมื่อฮ่องเต้องค์ปัจจุบันขึ้นครองราชย์ ก็แต่งตั้งเป็นหยงเฒ่าจาง กงจู่องค์หญิงใหญ่ เป็นหยงเฒ่าจางกงจู่วงเล็บองค์หญิงใหญ่ ระหว่างที่ฮ่องเต้ผู้ล่วงลับมีศักดิ์ เป็นเฉิงอ๋อง ทรงโปรดพระธิดาองค์นี้ยิ่ง แต่ว่านางมีลักษณะนิสัยอมทุกข์ อยู่ดีๆก็หลั่งน้ำตาแน่นอน มีแต่ตอนอยู่เบื้องหน้าคนใกล้ชิด ค่อยแสดงนิสัยใจคอส่วนนี้ออกมา นางมองดูฮองไทเฮาอย่างตัดพ้อกล่าวว่า พระเชษฐาช่างเป็นไปได้ ช่างเป็นไปเสียได้ ไม่ยกเฉิงเอ๋อให้กับผู้อื่น พานยกให้กับตระกูลฟ่าน ทั้งที่ทราบว่าตระกูลฟ่านกับใต้เท้าใจเซี่ยง วงเล็บจุดจุดจุด ฮองไทเฮาพลันรับสั่งให้สตรีรับใช้สูงอายุทั้งสองออกไป จากนั้นตวัดพระหัตถ์ตบหน้าจางกงจู่ฉาดหนึ่ง รับสั่งเสียงเครียดว่า เราไม่ทราบบอกกล่าวกี่ครั้งว่าอย่าได้เอ่ยถึงคนผู้นั้นต่อหน้าเรา ท่านไม่รักหน้า ราชสำนักยังรักหน้า ครั้งกโน้นหากไม่ท่านใช้ชีวิตตัวเองปกป้องมัน เราคงฆ่าคนผู้นั้นแต่แรกแล้ว พระพักตร์อันเมตตาการุณของพระนางถูกเค้าความเย็นชาปานน้ำแข็งเข้าแทนที่ รับสั่งอีกว่า เราทราบว่ามันคิดตบแต่งท่าน เป็นตัวท่านกลัวเป็นเครื่องถ่วงมัน จึงไม่ยอมแต่งกับมัน ท่านต้องการสร้างอนาคตแก่มัน เราก็ให้อนาคตแก่มัน ตอนนี้มันขึ้นเป็นขุนนางอันดับแรก ท่านก็สมควรบรรลุปณิธานแล้ว แต่ว่าเราห้ามมิให้ท่านยุ่งเกี่ยวกับมันอีก ตระกูลหลินก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงต่อเรื่องการแต่งงานของเฉิงเอ๋อ เข้าใจหรือไม่ จางกงจู่ปานเช็ดน้ำตา กล่าวเสียงสะท้านอยู่บ้างว่าทราบแล้ว ฮองไทเฮาค่อยเหลียวหน้ามายังฮองเฮารับสั่งว่า ฝ่าบาทมีภารกิจวุ่นวาย ท่านควรอยู่เป็นเพื่อนกับฝ่าบาทให้มากไว้ ส่วนเรื่องการแต่งงานของเฉิงเอ๋อท่านไม่ต้องยุ่งเกี่ยวแล้ว ฮองเฮารับพระเสาวนีย์แต่แล้วขมวดคิ้วคล้ายนึกอันใดได้ ฮองไทเฮาคล้ายไหนเลยสังเกตไม่ออกจึงรับสั่งว่ามีเรื่องใดบอกมาเถิด ฮองเฮาเหลือบมองจางกงจู่ที่ปาดเช็ดน้ำตาแวบหนึ่งกล่าวเบาๆว่า หงกงกงส่งคนมาบอกว่าวันนี้สำนักว่าการมหานครไต่สวนคดีรายหนึ่ง ฮองไทเฮารับสั่งถามว่าคดีอันใดกับสะกิดความสนใจของสุนัขรับใช้เท่านั้น ฮองเฮาฝืนแย้มพระโอษฐ์ตรัสถามว่า พระมารดาเรื่องนี้ ได้รับความสนใจจากคนในมหานคร ฟังว่าบุตรโทนของขุนนางซังสูกรมพิการ กัวโยจือนามกัวเป๋าคุนฟ้องร้องคนของตระกูลฟ่านว่าเมื่อคืนถูกมันทุบตีรอบหนึ่ง คนของตระกูลฟ่านนั่นยังเอื้อนกวีบทหนึ่ง ซึ่งเป็นกวีบทที่ มูโหทอดพระเนตรนั่น ฮองเฮารับสั่งด้วยความฉงนพระทัยว่า คนที่โศกสันต่อฤดูสารทก็ทุบตีคนด้วยหรือ ฮองเฮา อดปิดพระโอษฐ์ทรงพระสรวลออกมามิได้ แม้แต่จางกงจู่ก็หัวเราะทั้งน้ำตากล่าวว่า ท่านแม่มีอารมณ์ขันนัก ฮองไทเฮาตรัสว่า มิใช่เรามีอารมณ์ขัน หากแต่ว่าฟ่านเสียนนั่นน่าสนใจ เพิ่งมาถึงมหานครไม่กี่วันก็ทุบตีบุตรชายของขุนนางซังซู รีบบอกมาว่าศาลตัดสินอย่างไร พระนางทรงดำริถึงเรื่องหนึ่ง ต้องขมวดพระขนงตรัสว่า ทางศาลคงไม่ลงโทษฟาดโบยกระมัง ไม่เช่นนั้นเดือนสิบจะแต่งงานได้อย่างไร ฮองเฮาทรงพระสรวลพลางตรัสว่า มู่โหกล่าววาจาใด ถึงแม้ฟ่านเสียนไม่มีศักดิฐานะอันชอบธรรม แต่ก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพระกำกับดูแลทักษิณ มีวิชาความรู้ติดตัว สอบได้เป็นบัณฑิตฉิวไฉ ไม่อาจลงโทษฟาดโบย ฮองไทเฮารับสั่งว่าอย่างนั้นก็ประเสริฐ กัวเป๋าคุนนั่นใช่สุมหัวอยู่กับไทจือหรือไม่ ไม่ทราบเพราะเหตุใดฮองเฮามีพระพักตร์ไม่สบายพระทัยอยู่บ้าง เพียงขานรับคำเบาๆ ฮองไทเฮาตรัสถามว่าผลการไต่สวนเป็นอย่างไร ฟ่านเสียนลากตัวซือจือของจิ้งอ๋องมาเป็นพยาน ทางสำนักว่าการมหานครได้แต่เลื่อนการพิจารณาคดีออกไป หงเฉิงถูกกันเป็นพยาน ดูท่าฟ่านเสียนน้อยผู้นี้ มีมนุษยสัมพันธ์ อยู่บ้าง ฮองเฮาลอบยินดีในพระทัย ทรงทราบว่าฮองไทเฮาทรงรังเกียจเหล่าขุนนางที่ไปมาหาสู่กับเชื้อพระวงศ์ แต่พระนางไม่ตอกย้ำข้อนี้หันเหหัวเรื่องว่า ฟังว่าค่ำคืนที่กัวเป๋าคุนถูกทุบตี คุณชายฟ่านกับซื่อจื่อของจิ้งอ๋องค้างคืนที่ริมแม่น้ำหลิวจิง ดังนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้สมควรไม่เกี่ยวข้องกับมัน ภายในอุทยานหลังเงียบสงบไปครู่หนึ่ง บรรยากาศอึดอัดอยู่บ้าง ฮองไทเฮาพลันประทับยืนขึ้นรับสั่งว่า เรารู้สึกเหนื่อยอยู่บ้าง เหล่าสตรีรับใช้สูงอายุกับนางกำนัลรีบเข้ามาประคอง ทั้งหมดเดินทางกลับตำหนัก ฮองเฮากับจางกงจู่ก็ลุกขึ้น สบสายตากันวูบ ฮองเฮาฝืนแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่า ดูท่าไทเฮาแม้ไม่ยินดีที่บุตรชายของตระกูลฟ่านค้างแรมที่หอนางโลม แต่ยังไม่เปลี่ยนพระทัย เกรงว่าครึ่งปีให้หลังเฉิงเอ๋อต้องแต่งออกแล้ว จางกงจู่ทอดถอนใจกล่าวว่า เราเพียงนึกถึงจริยะความประพฤติของฟ่านเสียน แต่ว่านางมองดูฮองเฮากล่าวอีกว่า ตระกูลฟ่านกับวังเจ้าจิ้งอ๋องมีความสัมพันธ์อันดี เหนียงเหนียงวงเล็บคำเรียกฮองเฮายังคงระวังตัวไว้ ฮองเฮาพระทัยสั่นสะท้านทรงทราบว่าอีกฝ่ายกระตุ้นเตือนพระนางว่าหากเด็กแซ่ฟ่านตบแต่งบุตรีของมหาเสนาบดีเป็นภรรยา หลังจากนั้นฮ่องเต้ทรงมอบกิจการส่วนพระองค์ให้ตระกูลฟ่านดูแลจริงๆ อย่างนั้นตระกูลฟ่านสองพ่อลูก หนึ่งอยู่ที่กรมทะเบียนราษฎร์ หนึ่งดูแลท้องพระคลัง เท่ากับกุมเส้นเลือดทางการเงินของรัฐชิ่งไว้ ความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลฟ่านกับวังเจ้าจิ้งอ๋อง หากว่าทั้งสองฝ่ายเอนเอียงไปทางองค์ชายรอง อย่างนั้นไทจือ จากนั้นทรงดำริว่าไทจือเป็นรัชทายาท ฝ่าบาทคงไม่เปลี่ยนพระทัยอันใด จางกงจูกล่าวอีกว่า ท่านก็ทราบว่า2 ปีมานี้เราวางมือจากท้องพระคลัง ปล่อยให้สำนักตรวจสอบรับช่วงดูแลแทน ถึงอย่างไรตระกูลฟ่านยังมีสถานะไม่เพียงพอ ต่อให้ฟ่านเสียนนั้นตบแต่งเฉิงเอ๋อเป็นภรรยาก็ไม่สามารถควบคุมท้องพระคลังได้ ฮองเฮาขมวดพระขนงตรัสว่า เราเพียงสงสัยว่าฟ่านเจี้ยนนั้นเป่าหูฝ่าบาทอย่างไรจนเกลี้ยกล่อมฝ่าบาทสำเร็จ จางกงจูยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า เนียงเนียงคงไม่ได้เรียกตัวนางหลิวซื่อเข้าวังเป็นเวลานานแล้วกระมัง ฮองเฮาพระพักตร์เคร่งเครียดลงตรัสว่า สตรีนางนั้นแต่งให้กับฟ่านเจี้ยนเป็นอนุภรรยาดูเหมือนว่าโง่เขลา แท้จริงแล้วมีความคิดอ่านอย่างลึกซึ้ง เมื่อ4 ปีก่อนท่านออกอุบายให้ฆ่าลูกชู้ของตระกูลฟ่านซึ่งพำนักที่อ่าวต้านโจว สุดท้ายให้นางหลิวซื่อออกหน้า นางคงผูกใจเจ็บอาฆาตพวกเรา ตอนนี้คิดหลอกให้นางไปโล่ต้านลูกธนูเกรงว่าไม่ง่ายนัก จางกงจูเผยอยิ้ม นางมีอายุ30 กว่าปี ยังมีผิวพรรณนวลเนียนยามนั้นกล่าวว่า ดูว่านางกล้าปากมาก อีกประการ เรากับนางหลิวซื่อรู้จักกันตั้งแต่เล็ก ทราบว่านางเป็นคนปลงไม่ตก ฮองเฮาขมวดพระขนงตรัสว่า กล่าวไปประหลาดแท้ เหตุใดฝ่าบาทตัดสินใจตั้งแต่4 ปีก่อน ให้ตระกูลฟ่านดูแลท้องพระคลัง ตอนนั้นคงไม่ต้องดำเนินแผนเสี่ยงอันตราย จางกงจู่กล่าวเสียงอ่อนล้าว่า พระเชษฐาไม่ชมชอบที่เราสนิทสนมกับท่าน จึงให้เราถอนตัวจากการดูแลท้องพระคลัง ให้สำนักตรวจสอบดูแลแทน เฉินเอี้ยงจางหัวหน้าสำนักแซ่เฉินก็จงรักภักดีต่อฝ่าบาท เป็นเหตุให้พวกเราไม่สามารถวางคนไว้ ฮองเฮาขมวดพระโขนงตรัสว่า เมื่อเป็นขุนนางย่อมต้องจงรักภักดี เพราะพวกเราวางคนไว้เพียงหวั่นวิตกว่าเบื้องสูงถูกขุนนางกังฉินหลอกลวงตบตา เมื่อเฉินเอี้ยนจางมีใจพักก็ไม่ต้องกล่าวมากความ จางกงจู่ทราบว่าตัวเองกล่าวผิดไปจึงคล้อยตามว่าถูกแล้ว แต่วันเวลาที่ผ่านมาสำนักตรวจสอบยังติดตามคดีลอบสังหารที่อ่าวต้านโจวคาดว่าเป็นคำสั่งของฝ่าบาท ฮองเฮาทรงดำริถึงเหตุการณ์เมื่อ4 ปีก่อนจึงรับสั่งว่า ย่อมแน่นอน ตอนนั้นฝ่าบาทดื่มสุราลงไปหลายจอก ได้พบบุตรีของท่านจึงนึกโปรดปรานรับนางเป็นธิดาบุญธรรม ทั้งยังยกนางให้กับตระกูลฟ่าน เรื่องนี้เพียงรู้กันไม่กี่คน สุดท้ายผ่านไปไม่ถึง1 เดือน อ่าวต้านโจวก็ปรากฏคนร้ายขึ้น ฝ่าบาทแม้ไม่ใส่ใจต่อความเป็นความตายของลูกชู้นั่น แต่ต้องการทราบว่าเป็นผู้ใดเปิดเผยคำพูดของพระองค์ออกไป จบตอน